ฟาเนตยิงแล้วทุกคน
มันบังคับก็เลยนะมันจะซึมมันแหลมลุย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 
เห็นไหม ยิงบนนี้ เดินนะ
นี่ดิคนคนตัดแบบนี้เรียบร้อยแล้วเลย
ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้วเรียบร้อยรถ
มาจับมือนะ
โอ้จับมือเลย
จับมือ
เอาโยอยู่ห้องนี่นะแม่
บุยต้องทอง เตรียมรถ
ปาดทุ
เตรียมซัก
เตรียมสับเด้อพี่น้อง โคตรเหลือใจเลยทุกคนเอ้ย ขอยิงฟานเมื่อกี้นี่ปืนบ่แตกโอ้ยปืนบ่ลวงนะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอล มื้อนี้
แนวนี้เพิ่นตกห้ามดูนี่มันแห้งแล้วเนาะ
กินข้าวแล้วและสิได้ไปการได้ทุกคนเลยบ่ได้อยู่ได้มื้อนี้ได้
พอดีปนเอือน
อ่าไปกับ
ห้อยห้อยมันลึกมันบ่ระแวงเนาะเนาะ
ใน นายพรานนั้น กระต่ายสองคน แต่ว่าทีมงานก็สิได้แยกย้ายกันไปแหละแต่ว่าตามเวลาไผมันนะส่วนเวลาเฮานี่ออกไป แปดโมงกว่าๆส่วนทีมงานก็บ่ฮู้ว่าสิออกเวลาได้แน่บ่ไกลเพิ่นว่าช่วงเที่ยงคืน แต่ว่าเฮาจะไปในช่วงแลง จังได๋ก็ไปติดตามนำกันได้ทุกคนอย่านั่งอยู่ซื่อๆได้ไปไปหาแนวอยู่แนวกินได้วันนี้ได้ ไหนได้นายพรานพาไปทางไหนมื้อนี้
ไปพาขึ้นด่านนั้นนะหุ่นละ
ด่านยัง ด่านยัง
<laughs> ด่านหอ
อ่าพาไปด่านหอ
ด่านนี้อ่ะ
ด่านยังวะ
ด่านนี้อ่ะ
เออไปซะ ป่าเรือมาหมาบมาหมาบอยู่ทุกคนเอ้ย จากฝนสิตกตอนใดแหละแต่ว่าตอนนี้ฝนบ่ตกนะเฮาก็เลยไป อืม มืดมาทีบเลย โอ้ยเกือบได้ยิงกระต่ายทุกคนเอ้ย มันบ่ซึ้งเลยมันแล่นเยอะๆๆๆเฮาก็บ่ กระเซอนะยิงบ่ทันทุกคนเลย ตัวบักใหญ่นึงกระต่ายนะ ไป เลาะไปต่อทุกคน บางเทื่อพ่อฟานนะ เกือบบ่ได้ เอาเมดทุกคน โคตรเหลือใจเลยทุกคนเอ้ย ขอยิงฟานเมื่อกี้นี่ปืนบ่แตกโอ้ยปืนบ่ลวงนะ โอ้เหลือใจขนาดเลย และเมื่อ เมื่อก่อนทุกคนฝนก็มาแล้วตอนนี้ กระต่ายก็เจอ ฟานก็ได้ยิง ฝนมาแห้งแล้วทุกคน หลบเมื่อก่อน เมื่อกี้นี้เฮาไปเลาะการนะเฮาได้ยิงฟานทุกคนเลยแต่ว่าปืนบ่ลวงนะ เรือใจแห้งก็เลยลบมา อีกอย่างก็พอดีฝนตกนะเมื่อกี้นี้ ฝนแห้งพร้อม มาฮอดแคมป์ก็ ทีมงานก็มานเลยได้ ได้อัน นะได้เห็นตัวหนึ่ง นี่ ได้เห็นตัวหนึ่งทุกคนเลย เดี๋ยวทาไปรอบ อ่าสามโมงทุกคน เพราะว่า คาตาคาใจแห้งนะพ่อแบบระยะแบบสิบเมตรสิบกว่าเมตร ปืนบุลวงทุกคนเดี๋ยวทาไปใหม่ แต่ว่าไปเมื่อกี้นี่สองคนแยกกันไปแล้วบ่ฮู้ทิศเลยว่า หมู่เฮาอยู่ไสนะก็เลยลบมา หมู่จักไปทางใดเดี๋ยวนี้ มาฮอดกับทีมงานได้ละ กระต่ายก็พ่อฟานก็พ่อแต่บ่ได้ ฮะเดี๋ยวทาไปมื้อเช้าทุกคน ตอนตีสามนะจังไปใหม่ไปจอบบนเก่าเลยก็หาเลาะการเลยนะทุกคนตอนนี้เฮาออกมาแต่เข้มแล้วก็กำลังสิไปการในรอบ อ่าสองโมงหรือว่าตีสองนะ ไปกับ ไปแยกย้ายกันไปนี่แหละว่าแล้วก็แต่ว่าออกมาพร้อมกันกับนายพรานกระสอบเพิ่น ไปเฮาก็ เลาะมาการทุกคนฝนตก มาลบอยู่ในถ้ำมันนี่นอนพอดี นางพิงไพ่เพอรับไปแจ้งแล้วตอนนี้นี่ อยู่ในถ้ำนี่แหละทุกคน ทำตัวนี้ใหญ่ได้ทำตัวนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราเลาะ เมื่อก่อนมาเลยเลาะขึ้นไปหาอยู่หากินต่อนะ ทำตัวนี้ปอด ทำใหญ่ได้เนี่ย โอ้เมื่อคืนนี่โคตรเสียดายเลยทุกคนเลย เกือบแม่นได้ฟานนะ เพราะแต่เกือบ อุปกรณ์หากินนะมันบ่ มันบ่พร้อมมันเปียก มันชุ่มฝนนะเฮาก็ได้ยิงข้างในแต่ว่าบ่ได้ทุกคนเลย เออ โอ้ฝนมาอีกแล้ว เสียงฝนอาดอยู่ บ่ได้มีบ่ได้มีไผไปลัดเช้าเลยบ่
บ่บ่ไปห้องก็มา วางแจ้งนี่นะพากันมาแจ้งแจ้งตาเบิดละมาฮอด
อืม โอเค โอเคโอเค มาแต่ละเที่ยวนะทุกคน พยายามหาอยู่หากินให้มันได้นะคือหมู่ มาพ่อและบ่ได้นี่พ่อโคตรเสียใจเลยทุกคนเลย คอยไปนี่ย่างแต่ละมื้อนี่ มื้อละห้ากิโลมื้อละสิบกิโล ไปเมื่อคืนนี่ก็ พ่อให้จบเจือแต่ว่า เอามันบ่ได้ พอสิได้สู่ทีมงานกินก็บ่ได้ โอ้เสียใจนะมากเมื่อคืน ตอนนี้มาฮอด ทีมงานเลยทุกคน เออมาแนมฮาร์ดทั้งขางทั้งอ้อมแองก่อนไหม
ถือหม้อไผ่ถือหม้อไผ่เชียว
บอเด้อ
การไก่มาพร้อมนะ
ของหนัก
เป็นไงนะพานไปเมื่อคืนนี่คือ
คือลงกัน
ไปแล้ว
คือลงกัน
บ่ ทิววิววิว
ลงเลย
ยางลงไปใช้บัดเหี่ยงไปทางอื่นหมดแห
บ่ได้ลง ตัวบ่ยิงมันหายมัน
อ่
ละลบ
หายตัวบ่ยิงก็
า
ลบมาแล้ว
ตาย ถิวมันยังบ่ยิงอยู่มันเนาะ
ผิวเห็นไหมทำกันไปแล้ว ผิวเห็นไหมป่าน
มันไปแล้วจังทิวมานะทิวให้มาลัดทะเลมันเข้าในดอนนั่นนั่น
ดอนตัวใด
ยิงก่อนแล้วว่ายังถิวแต่เก่าเขาสิ
คัน คือบ่บอกคอยคันว่ามันเข้าด่านไปเหยื่องก็เลิกลั่นอยู่นั่นเลย
อ๋อ
บ่ได้คอยจะถิวยิงก็ได้คอยยังถิว
ทิวให้เจ้าลงมาหาเขาก็ยื่นทาอยู่หันก็ยื่นหาล้วนๆเลี่ยนๆอยู่
บอกแล้วขอ
คือโดนบ่ได้ยินบ่ตอบเลย ไปกับพ่ออีกผ่านนะ
บ่แม่นบ่ตอบ ย่างย่างเข้าไปเนาะย่างเข้าไปเหี่ยงไปทางไม้ควายนะอยู่นั่นเว้ย
บ่ ก่อนฝนสิตกจะไปอยู่ใช้
ก่อนมาที่ตกก็อยู่นั่นเหี่ยงยังเหี่ยงอยู่แล้ว
คอยออกมาคือบ่เห็นจ้ะ
ขึ้น คอยขึ้นไปนั่นด่านนั่นเด้
เจ้าขึ้นไปด้านฮีเลย
กำลังฮอดกำลังฮอดคอนนั่นเลยบัดนี้ฝนตกจางลบมาขึ้นมาเนี่ยไปอยู่ทำมัน
ลบมา เออ
ว่าซั่นได
เขาว่าอะไรเรียกว่าเข้าไปในแหลมฮันเดอร์วะไปการผ่านในฮันวะ คอยไปก็เจอผ่านนะ
บ่ได้เข้าเสีย
เจ้าไปเบิดเขา
บ่เข้า
บ่ได้ไปนำเจ้าเห็น
ถ้ามันเข้าหมอนี่
ตะเบ็ดเจ้าทิววิววิวคอยกับย่างไปใช้ย่างไปแล้วบัดนี้เจ้าเหี่ยงไปทางใหม่คอยก็ลบเลยควายก็อยู่
อืมบ่เข้า
อ๋อ
นั่น
เออควายมันมันตื่นเจ้าแล้วลงมาหุ่น
ย่างลบ เอ แล้วคอยก็ลบบัดนะ
ขอยคือว่าเจ้าบ่ได้ยินก็ยืนท่าบ่มาเถื่อ
แล้วเงินแล้วพัง
เออในบ้านก็ชอบได้จะไปนำกันรอบเช้าแล้วก็แยกกัน
เออยิงแม่นจำใช่เลย
บ่มานบ่
ปืนบุรวง แตกแต่ดอก
นี่
คันคันซัมบอลจำใส่นั่น
นี่ ผมในบ้านก็ชอบและอันนี้ทุกคนนี่
โดนพื้นโดนพื้น
ปาเถอะ
โดนพื้นจะมาเฮ็ดอันนั้นไหม
โดนเพิ่น
เออ
สิได้
นี่
คันคำบ่ลวงแล้วเฮ็ดในนี้แล้วเนาะ
อันบอกนี่บ่มีคำว่าบ่แตกนี่สองสปริงนี่ไปใช้หลอด
ในนี้ แตกมุนหมดเลยเนี่ยนี่
หน้าหลังนั่นนี่
เจอเมนเถอะ
อืม
บักไงนี่บ่
ครู
เจอนำกัน
เป็นแปน
บ่ขอยางลัง
เออแต่ว่าไปพอกันแล้ว
อันนี้ทำพุ่นแล้ว
เออ
พอแล้วไปโชว์ในธรรมมาได้
เอาเนี่ยทำว่าประชาธิปไตยใช่ไหม
เออ
คอย
ได้เพ้อเฮ้ย
คอยไปได้รอบจะแกงคอยไปเลยคอยรอบมาแล้วก็พอดีเพิ่นมาไปมากันอีกบัดนี้
กะ
ไปนำกันอีก
ยังพอยังพอแม่น
อยู่นำทางโลด
ยังพอ
อืม
นาผา
ทางกับทางแล้ว
เออเจ้าเจ้าทำบ่ทันมัน
บ่ทันแล้วคอย
ผู้อยู่นำหลังแปะแล้วก็ไปเลย
ยางหลัง เออ
อื
ลานไปลัดบ่ลานไปลัดอยู่ทั่วพ่นเนาะบ่เข้าไปตึ๊ดๆไปโอ้ย
ม
อยากไปทางใดเลยบ่ยังหาก็บ่เห็น
ลงเหว
โอ้เสียดาย
พาขาดพวกบอลพาขาดเลย
ลงนั้นแล้วเดินนั่น
มันจังหอมหินเลย
โอ้ยบ่สู้น้องได้พัน
เนี่ย
จะน้อยก็
โอ้อบโตเห็นแน่นอนนี่เนาะ
เห็นอม เห็นหอมไทยเวียงไทยเวียงจันทน์เห็นหอม
อ่า
เขาไปดูเห็นอม
บ่ไกลไปเด้
บ่ เรา
ได้ไปอยู่บ่ได้ออกอยู่บ่
เราถึงหมอเด้
ไป
จะเปีย
เขาดงบ่ได้พอ
จะเปียเนี่ย
ฝนตกแล้วก็ลิบ
กันจะเปียเนี่ยเลยไหม
ไปอยู่ในหันนะ
ลีได้ลงอ่ะ
อยู่ต้นไม้นั่นเลย
ปอฝนแห้งก่อนนะ
ฮะ
โอ้ทุก
นั่งอยู่หัน ท่าฝนเช้าบ่เช้าจักเทื่อ
ลบ
อย่าเอาอย่าเอามันบ่
มา
โอ้ออกมาบ่ออกมาฮอดนอกเพราะว่าฝนเช้า
แห้งฝน ก็ไปอยู่
โอ้โห
เลาะพุ่นเลย
ในธรรมมันจะดังตื้อตื้อตื้อ
เออ
เลาะอ้อมลงพุ่นเลย
จิตน้ำตน
มาเกี่ยวมาทางตัวน่ะออกมาพี่
แล้วเนาะ
ไผว่าฝนบ่แห้งเขินเห็นบ่
กินจะเปียมัน
หมดพื้น
ปอเถอะ
กินจะเปียบานวดได้
นี่แหละ
โอ้
พอแล้ว
ตะหนวดมันเนาะมื้อนี้เนาะ
มันประมาณจะเปียได้
จะเปียโลด
เปีย
เออ จะเปีย
นักแหนได้เล่าได้หมดพื้นนี่ได้
เสียงแนนทำลูกช่อง
เออ แม่นละแห้งละเอา มันมันเลยจ้ะ
โชคเข้าข้างแต่มันมาเบียดเนาะ
อืม โอ้เฮาก็เสียใจได้ไป
บ่จำอย่างแล้ว
ไปถือปืนไปทั่วทีบทั่วแดนบัด
เอาได้ก็ คอยถามเจ้าเอาเด้
บัดพ่อบ่ได้กินเนี่ยพ่อตัว
คอยถามคอยถามเจ้าแล้วมันบ่ได้เปียกว่าบ่เปียกดอกว่าออกมาเช็ดกันนะ
บ่เปียกเปิดมาเบิ่งมาเช็ดนะครับบ่ได้เปียกเนี่ย ตามขอบมันก็บ่ได้ชุ่มขาบนะ
ยา
นายพรานใหญ่ยังว่ามีบาดแผลเนาะ
ดอกพ่นชุ่ม
เออโอ้
มันยำพยามัน
ลูกโดดยังอยู่
เนาะ
ปาดโต
ถือ มันถือช่วงเนาะ
แห้งเลยทุกคนนะ
แทงแล้วพอแล้วไม่เลยนะ
เออไม่แล้ว
บงมัน
ไม่นี่แล้วโอ้ย
แฉบแล้วบาด
ตัดแขงตัดขามันนี่เขามา
ตัดแกงตัดกามันแล้วก็ แล้วก็พักลงหันเมื่อ ตัวที่ชอง
ไอ้บอลบางทีมันยกใส่มันที่อยู่
แล้วก็
เหม็นเลย
หาเลย
เดินตาเลย
เดี๋ยวโทกระโตมันไก่ตัวที่ชองเลย
หมูคือกัน
ของมือน่ะกินน้อยเดียวหนึ่งกินแล้วก็พากันอิ่มแล้ว
ข้อกับกระโชกคือกัน
ตามคนกินเต็มได้
อืมแซ่บ
ไปหอของเขายังอายุประมาณ
โอ้ชิมแจวกันพี่น้อง
เจ็ดปี
นั่นน่าจะตะกี้สลายมันอยู่แคมบ้านแคมอะไร
มาคำใหญ่ๆมา ชิมแจวนำกัน
มันหลายเลยพี่น้อง
คืนยิงก็ยิงใช่เดือน
มา
บ่มีบ่ไผ่
มันอายเลยเด้ผู้
ไปเดือนแจ้งนี่มันกินบางไม้
มันอายเลยผู้
มันเจ็บลง
ยิงตอบใช่เดือนเนาะ
เอาบ่ายเบิ่งนะได้
บัดถึกบ่บ่ถึกนั่นนะ
ซองนี้
ฮะแซ่บพี่น้องตักถ้วยเดียวแล้ว
พังพื้นมันจะเอามวนนั่นนี่ กลางเว้นนี่พาเกาะเอาบางใหญ่ตามตีนดก เกาะก่อเห็นก่อรู้เคาะปะโหลออกมาแล้วก็ยิง โอ้ถือว่าป้านั่นคน
เบิ่งชิมมึงเด้อ
ดีเลยตัวร้ายเลยตัว
โอ้มันลายเนาะ
ตับนี่
นะฮะเกาะเอาเว้นบางใหญ่
ผ่านกันแรกเข้าบ้าน ลูกนี่ แยก
มันมันมันจะทั้งนี้นั่นแล่นเข้าบ้านยิงเอาได้เฉยบ่
อืม นี่ คือคนดังครับ
มาแจ็คไทยบ้านบ่
อืมอืมนั่นแหละ
นี่ไทยบ้านเดซิลีน
อืม
ต้นข้างมันแสบเลย นวดใช้นี้เลยบ่ไก่เนาะยังห้อง
หืม
บ้าวบ้าวหน่อยบันหน้านะคือจะได้เงินยอดวิวหลายเนาะ กูจ้ากี่บ่พันไกล
อันนี้ยังมาไกลแล้วติดอีก
อืมเข้าใจอยู่
บ้าวหน่อยบันหน้า
อืม อืม
คนหลาย
ยังแต่บอลบ่ใช่นี่จักเดียว
เขาให้ตัวนำ
แค่นี้แหละ
คือลุงแม็กเมื่อไป
เออถือลุงแม็กขาเรา อยู่หน่อยถือรถลุงแม็กเจ้า
อืม
หาเรายิงก็หอกบ่แล้ว
ทำเมียวจากจันนี่แหละบ่บอนเอ้ย
เอากินแล้วก็ สิได้ ไปอีกได้ทุกคนเลยกินข้าวแล้วแล้วก็ไปหาอยู่หากินอีกบัดนี้ เดี๋ยวนั่งเช้าเมื่อยอีกก่อนหน่อยหนึงให้นายพรานไปกินกาแฟก่อน เดี๋ยวสิ เป็นขี้แรงบัดนี้ ให้ไปนำอยู่บ่ ให้ลัด เป็นแรงอยู่บ่
ไปก็ไป
ไปเมื่อคืนนี้ บ่ได้ใบแจ้งเกิดซ้ำ ไปหาใหม่
ลงไว้ซะลงไว้ซ้ำมันโลด
ผ่านใหญ่บ่เช่นนะเชฟเนาะ
อืมพันใหญ่
ไว้ซ้ำนั่นแน่นอน
บ่อนุมัติ
บอกคำแม่นว่าล่มตึงให้กับเขาเซ็นให้รู้แล้ว
เช่นแล้วเด้อ
บ่ได้ยากจังดิ
บ่ยาก
จำตาเป๊ะโลด
เออ แต่ว่าโอ้ย เดี๋ยวเอาแก้มือใหม่ทุกคน
นิ้วโป้นะยกให้นั่นในโลด
จำตาปั๊บเลยเลยตึ๊กเลยเลย
อืม
แถมก้อยพร้อมโดนเนาะไอ้ไก่
มา
เว้นบ่าวไก่ก็ผ่านหัวผมเนาะ
มาเว้าในพอดีในพานใหญ่เพิ่นหึน
จับมือปั๊บเลย
เออ
เนี่ยนั้น
โอ้
แนวมันนะ
เออแน่นั่นไหนโอ้
เออ
ฮะ
อันนั้นคือเราเช่นให้กันแล้ว
โอ้แมนและแน่นั่น
เช่นและลายเช่นและจับมือปั๊บ
หลายเส้นแล้วนะ
ลายเส้นและจับ
อืม
มันมันถึงกันถึงใจแล้วนะของ
มือนะ
อืม
อันนี้
มาเลยก็คือเก่าอ่ะ
ยิ่ง มาเลย ยิ่งพันประแตกยื้อจะจับกับมึง
เช็ดก้นเลยเนาะ
ตัดก้น
เอาเดี๋ยวเอาไม้เอาไม้แก้มือมือแรงแต่ว่ามื้อนี้ไปหาเอาตัวใหม่ก่อน
เออ
ตัวพานนะเดี๋ยวแก้มือใหม่มือแรง
ถ่ายอยู่แล้ว
เดี๋ยวสิไปหาปราบมัน หมอปอกๆแปลกๆนี่แหละ
เออ
เออ โอ้นี่แหละเนาะอาหารเจ้า ยังดีอยู่แล้วเนาะคอยเอามาเฉพาะเชิญแล้วเจ้าบ่ได้กินหยังนั่น
สะพอปีนี้นั่น มื้อนี้แหละสิได้กินปิ้งกบนะ
เออ
เอาเล่
อยากแต่หึงแหละ
นั่นน่ะ
บ่มีบ่ทางบ้านเจ้า บ่อยากมีบ่
มันตัวน้อย
เออ
คัน
ถือว่าใหญ่สุดเลยนี่
ลูกมันแหละนี่
อันนี้ลูกมัน
ปินหลังมันว่าคันสิปินก็เออ
ถ้าตัวใหญ่นี่รับพี่
นี่เอาจังได๋สิ
จนหยาบ
สองโตโตโล
ตอนนี้ได้ปีนี้พ่อได้กินได้ปิ้งกบนะ
เออ
เอาเอาสุดนี่
นี่แหละมาน้ำคอยช่วงหนาพ้นอันนั้นได้เนาะคอยเอาเครื่องกระสอบ
โอ้
มาตะวัน
เอาดิ
ฮะ
มันตัวใหญ่ๆนะ
มาคลองน้ำพาก็ชอบกินหน่อย
ยามอึ่งผู้ใดคันว่าแนวน่ะ
เนี่ยก็ว่า
ฮะ
ยามอึ่ง
สุดยังเห็นแล้วนี่
อึ่งแนวมักอันนี้นะ
ยิงผ่านจอนี่นะ
อีนะฮะ
เหมือนว่าถ่ายคลิปนะคอย
คุณลิงแคดดี้แคดดี้สาว
มาคอยนอนในเด้งนี่แหละคอยเมื่อยนอนอยู่เด้งด้านแหละ
มันไทยบ่
สามสิบเจ็ดปี
บ่ไหว
อืม
อ๋อบนมี
เจ้าเจ้าอยู่ตะพักเทิงบ่เนี่ยเจ้าฮะ
เขาอยู่บ้าน ลงไปเลาะดานหน่อยเลาะตามจ่ายแล้วก็ลงไปชะมันโลด หอยหมูมันเลาะจ่ายลงเขาบอกเอามัน จะได้แรงก็ลงน้ำฮะ นี่เลยบ้านเลาะดานหน่อยเลยดานหน่อยตัวเขาบอกกินเลาะมาทางตะวันออกนี่เลยก็เห็นดงน้ำต้นเลาะน้ำต้นลงไปฮะเลาะจำจ่ายให้โลดเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พอหอยหมูแล้วทุกคนหอยใหม่แล้วไปนำหมูหอยหมูบัดนี้ พานแอดเพิ่นเจอ อ๋อตัวนำหอยหมูทุกคนนี่ นำยังขุ่นอยู่เลย เบิ้ง หอยหมูตีนกุดบ่
ห้องไรมันความห้องมันน้ำตกพี่แล้วทางตะวันตกพี่
ตอนนี้เอามาลัดหมูอยู่ตัวหน้าแล้วทุกคน คาดว่าถ้ามันมามันน่าจะมาสายนี่แหละ เฉพาะกระทั่งทางนี้นะ หมูลบขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวลบไปรัดอยู่บนห้อยเฮานำตะบิดพู้นแหละทีมงานบอกมา
มาในแม่ยินผู้เชียงวอนตัวบริษัทว่าเนี่ย
ทีมงานบอกให้ลงไปลัดอยู่หลุมหมดแล้ว เพราะว่าห้อยมันขามแล้ว
ยิบยิบได้ยินบ่ตอบ
เอิ่นกันบูเรื่องเลยตอนนี้ หมูหมูมันขามแล้ว
เลาะตามทางของด้วยเห็นห้อยกายเลาะลงมาเลยตามทางเลาะลงมาฮอดรูชามพุ่น มีมีห้วยดอกหักนะแต่นั้น ห้อยความแล้วว่ามา ลงมาให้เลยตามทางเบิ่งห้อยความเด้อ
โอเคโอเคโอเค ฝนกระตกทุกคนบ้านนี้ กินได้และนำห้อยสิทันหรือบ่ แต่ว่าหมูมันยังบ่ได้ออกแต่ดอนตัวนี้นะ
เอิญจะมาอย่างเดียว
โอ้เสียดายทุกคนในหมู ตึงตั้งใช่เลย
ร้านมาจนเมื่อยจะสิตาย ปะเสียหอยหมูอันตูแมน
เอาขึ้นก่อน ทีมงานว่าหมูมัน ออกทางแล้ว ฮะ หิวเข่าเลยทุกคน ชีวิตนายพราน อมเข่าไว้ ไปต่อไป มืดมือ น้ำห้อยครับ แล้วบ่ ยิงหมูแล้วบ่
ยิงแล้ว
ไอ้ร้อยร้อยปืนไอ้ร้อย เฮ้ยไอ้ร้อยอยู่หลุมเนาะ อยู่บ่อยู่บ่
คือคือลงไปเรื่อย
บ่อยู่บ่ ลงลุมลงลุม ไปเดี๋ยวไปหาเพิ่นแล้วก็จังไปนำนำเพิ่นนั่นแหละ พาแนดยิงแล้วทุกคน พาแนดยิงแล้วทุกคน
มันถึงบังคับก็เลยต้องไปซึ่งมันแหลมลุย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 
เห็นไร ยิงบนนี้
ยิงมันจะ
แล้วมันลงผู้
นี่โดดคลือคือกะคลือคือกะลงไปพุหมูนะ
กึกกึกลงเลยบ่
กึกเชียวบ่กึก
เจ้าเจ้าอยู่ใช้เจ้า
อยู่ฮุกผู้น้ำมงขาวๆ
คิดว่าถือบ่ ถือแล้ว
คิดว่าน่าจะทึกนะ
โอ้บ่อยู่แล้วอยู่ถึง
ถือแล้วนะ
ยิ่งชวนขึ้นมาในนี้ดิ
ถือแล้วยิงขึ้นเทิงนี่ฮะนะ
ยิงขึ้นหนึ่งถังหนึ่ง
บอลลูกปืน
นี่
ถือแล้ว
ลูกปืนนะมันไปไง
ตอนนี้บ่เจ้า
หมูมันมาตาม
หมูหมูอยู่บ่ไหนหมูอยู่บ่นี้
เออยิงบ่
น่าจะ
โอ้พอดีเลยลูกปืน
นี่ลูกปืนตัดมา
พอดีแล้ว
พอดีเลยลูกปืน
ขาแข็งนี่ ท้องน้อย
เออมาลอยทางนาทางนาทางหลัง
เออ
ขึ้นมาน้ำมันยังบ่อยากทันมันปานใด
ทางว่าอีก
มันคือค้างเชื่อ
ยิงทางข้าง ว้าวทุ
พี่ลูกปืนสอดทีนั้น
รู้
โอ้ยทึกทึกทึก
มันต้องถือไปแล้วจังเม็ดให้เด้เนี่ยมันโดดลงไปนี่คือคือ
ไม่ใช่ขอนมันเลยเบิ่งขอนมันก็
คือคือลงไปนี่เลย
เบิ่ง
นี่ว่าเสียงมันดังแล้ว
เออคือคือคือกันเลยช้าๆได้
อันนี้ก็ลูกนึงนี่
เออถึกแล้ว
เอาคิดว่ามัน น่าจะที่แน่นอนนี่
หู้เลยนะ
นี่ดิคนคนตัดแบบนี้เรียบร้อยแล้วเลย
ถือแล้วเนาะ
ถึกแล้วเรียบร้อยรถ
มาจับมือนะ
โอ้จับมือเลย
จับมือ
เลือนสั่นจริงแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่าน
นำมาเลย จะนอนก็ใต้
คือคือค่าคือค่าเลนเลนครับบ่บ่ไหว
เออ เห็นเลยว่าได้ได้ที่นี่ว่าเนาะ
ชุดบ่ชุดชุด
เออเออ
ชุดเชียงรานบ่
ขักอะไรใส่วะ
เอาเดี๋ยว
เออสุดเสียงเลนเท่านี้
ชุดเชียงรานบ่บ่เกิน
นอนก็เลือดชะเลยนี่
ไป ไปเดี๋ยวไปนั่ไปนั่ทุกคน
เอาลงมาเด้อนำมาง่อยเด้อ
นั่มึงก่อนบัดนี้
มาก็ไปก่อน
อืม
กูมันยิงจะบ่บ่นเป็นเป็น
โอ้ยจำนี่เจ้าไปถึงของบ่เอาใจพาเด้อ
เดี๋ยวลงพี่ได้ แม่นเอาโยอยู่นี่ละบ่ ใช่
ออกมาล้างเลย
เออได้เลือดเลือดออกแล้ว ยังออกบ่หลายทุกคน
รอขึ้นมาหลายตัวบอลทอดมันไป
เอาโยอยู่ห้องนี่นะแม่
บุยดอกทอง
เตรียมรถ
ปาดทุ
เตรียมช่าง
เตรียมสับเด้อพี่น้อง เอาโยในห้องนี่นะแม่
เป็นจับให้มัน ลายมือเลย
หลายมือแล้ว ที่เดือนยังดิ้นเดวๆอยู่ทุกคนเลย มุ่งนาขึ้นแล้วบ่เนี่ย โอ้เป็นอุปสรรคขนาดทุกคนเอ้ยฝนตกมานี่ กำลังนำห้อยอยู่ยังบ่ทันครับ ฝนก็แห้งซ้ำ
ใหญ่ละ
ไรในบ้าน
โอ้ยฝนตกห่ำเลย
บ่ท้อเนาะ
บ่ถอยแล้วยังบ่ทันค่ำข้างก็สามโมง
อยู่ใกล้แล้วนี่เสียงอากๆเนี่ย
ให้แอดมานะ เฮ็ดบ่โหวตนี่ได้ยินอยู่บ่ ไกลยิงหันแล้วนี่
ฮะ บุกอีกทุกคนเลย ไปไปทางได้ล่ะ บ่เห็นได้ อยู่บ่ อยู่บ่ ทีมงานยิงหมูอีกแล้วทุกคนเลย ยิงใกล้ๆหนึ่ง จากที่อยู่บ่อยู่แล้วเดี๋ยวตามหาก่อนเดี๋ยวนี้
คันเปิดแต่งเอง
ทีมงานยิงหมูอีกแล้วทุกคนนี่ผู้อยู่ทางหลังนี่ในพานเพิ่นยิงหมู มาแล้วมานี่ มาแต่ยิง แต่บ่ได้ อ่า นี่ก็มาฮอดที่พักแล้วทุกคน ไหนบอกให้ไปหาพื้นทา
ง่ายนะ
อ๋อเถอะ
เข้ากันยังแล้ว
คือว่าตัวบักใหญ่
เจ้ามาเจ้ามาสัมภาษณ์ปืนขี้กากเจ้านี่
แม่นเสียงในพานบ่คันฟัง
ได้ยินบ่วางแรงนี่ เมื่อกี้นี่ได้
ตอนมา
ตอนมานะ
ก็บอกกี้ก็เฮิงเทิงเติบ
ได้ยิงยัง
ยิงหมู
ได้ปะ
โอ้
บ่ได้
เออโอ้ได้ยิงเฉย
<laughs> ซ้ำนี่หนึ่งบ่ได้ไกล
คือ บอกว่าตายไหมบอกกันแล้วแล้วว่าตาย
อืม
ซ้ำนี่
เลย แต่เสียดายเนาะไม่ใช่ลูกโดดป่ะ
ปืนขี้กากนี่
ใช่ฮะสองลูกพู
เออ
เออ
เพราะพอดีแล้วว่าเมื่อนะพอดีเฮ็ดดังไฟเลยว่ะ
อืม
โอ้
บ่อันนี้หมูหมูต่างหากอีกเลย
อืม
บ่ได้บ่ได้
มันถืออันนั้นมาแล้วถือลูกมา ซ้ำนี่มันไปบางผ่อนแล้วก็ พอก็จับเข้าไป พอฉากอันนั้นก็ดังนะกลักกลักมันก็เสียอยู่
เออ เออ
มันขอบกันเวก แน่ประมาณแถวพลาเพียงนั้นแหละ
อืม
บ้า เห็นไปช็อตในคอนนะตัวเขายิง
โอ้
แล้วบันคอยห้อง รอนี่มาแล้วบันนี้ลานไปเลย
อันนั้น
สมอ
แต่เสียดาย
มื้อนี้ได้แต่จับมือแต่บ่ได้จับหมูมื้อนี้
ได้จับจับมือกันอีก
<laughs> ผู้ใด
เฮ้ยคนผู้นั้น
พานใหญ่เพิ่นผู้ใด
จะว่าธรรมดานะก็
อันนั้นนะ
ลูกช่างเราเฮ็ดทวนมันนี่ก็
เออ
นำจนพอแห้ง
พานแอนเพิ่นก็ยิงแล้วมื้อนี้ ได้แต่จับมือ
ตัวสองเรียกเป็นอะไรอาการ
ฮะ
อาการเป็นอะไรตัวที่สอง
อาการน่าเป็นห่วง <laughs>
อาการก็ จักไว้นะ
อ่าสรุปแล้วบ่ได้เนาะ
แน่ ใส่ให้มันไกลพลา
บ่ได้
อ่ะทุกคนนี่ก็ มื้อนี้ มาแล้วแต่ไปลัดหมูหรือว่าไปนำหมูบ่ทันทุกคน
เอาเงิดอะไรได้หมูนะก็ ไก่ที่ฮอดที่เจ้าแม่ลงห้วยบ่ได้บาทนี่
ได้ยิงหมูสองโตมื้อนี้ นายพรานใหญ่เพิ่นก็จนได้จับมือกันเลยแต่ว่าบ่ได้จับหมูมื้อนี้ เดี๋ยวอัน <laughs> ได้จับแต่มือทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นแก้มือใหม่อีก แต่ได้กะคลิปนี้วิดีโอนี้ชิมอดไว้ช่ำนี้แหละทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ